ทานหน่อย บอกไปกุศลแป๊บเดียวขายหมดเลยแต่ไม่มีสมนาคุณไม่ได้นะจะเอามาเอา
และอยู่กันด้วยจิตด้วยใจ
เอา
ด้วยเจตจำนงด้วยความประสงค์ที่มุ่งมั่นต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เอา เอา
วันนี้เราได้บูชา
ทาน สี่ต้นไทย
รูปหล่อรูปเหมือนตัวแทนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
โตแล้ว ก็ขออนุโมทนาบุญนะ
และ ของพระพุทธเจ้าทรงเครื่อง
การทานไม่ทานคณะกรรมการก็กลัวว่าจะขายไม่ได้ขายไม่ดีที่ไหนได้ขายดีขายดีเทน้ำเทท่า
ตั้งจิตให้จำนง
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่เอามาเยอะๆนะถ้าพรุ่งนี้
ตั้งความประสงค์ให้มุ่งมั่นขอพรของพระนั้นขอให้ประสบความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองเลยจ้ะคุณโยมนะ
ฝนจะโปรยไป ฝนจะโปรยไป แต่วันนี้เชิญญาติโยมทางสาธุชน
ให้สุขภาพพลานามัยแข็งแรงจ้ะ
โอ้โห นี่เกจิมานั่ง
ขอพรไปแล้วท่านนอกนี้นะจ๊ะคุณโย
ประพรมน้ำมนต์ให้ด้วยเองกับที่
ม เรียนเชิญเลยจ้ะ
ทีเดียว ใครจะเป็นเดี๋ยวรู้จักพระอาจารย์มหาวัฒนา
มาบูชาพระธรรมวินัยมาบูชาพระไตรปิฎก
ตัวจริงเสียงจริงนะไม่ใช่ตัวจริงเสียงจริงแฟนเพลง
มาหยิบยกมาประจำบารมีขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของยังไม่มี
พระชินวรพระชินสี
ที่วิชาอาคมของท่าน
ท่านได้
ร่ำเรียนมาจากหลวงพ่อ
ถวาย คำสอนต่อในมนุษยชาติเรามี 84,000พระธรรมขันธ์เจ้าคุณโย
จากหลวงพ่อ หลวงปู่เทศ มหาคม ผู้ค้าอาคม
ม
ลูกเดียวลูกนี้ลูกเดียวหมดเลย
84,000 พระธรรมขันธ์ท่านแบ่งออกเป็นถึง
เราจะได้พระพุทธมนต์พระพุทธมนต์
45 เล่มด้วยกัน
ของง่าย
แบ่งออกเป็น 3 หมวดใหญ่ๆมีพระอภิธรรมปิฎกพระวินัยปิฎกและก็พระสุตตะ
ต้องมาต่อคิวต่อแถวนะวันนี้มาแล้วโชคดี มา เรา
ปิฎกจ้ะเชิญเชิญมา
ก็ ดูเขาเยอะๆดู
ใส่ได้เลยจ้ะ บูชาเท่าไหร่ก็ได้1 บาท2 บาท5 บาท10 บาทได้ทั้งนั้น
ใส่ร้อนๆเหมือนอาจารย์จะ ยังเขียนกับมือนะอาจารย์เนี่ยไม่ได้ออกง่ายๆนะ
ได้พระไตร จ้ะเล่มเล็กนี้
เขียนกับมืออาจารย์เลย
ก็ขายเล่มเนาะเดี๋ยวได้
ถ้าไม่ชอบเราก็
มากราบมาถวายกันจ้ะ
อยากจะได้ ว่าดู
มาเลยจ้ะทุกคนมาเลยจ้ะมาเร็วมาเร็ว
ที่ใครเขียน อะไรก็
หนูน้อยมาทางนี้เลยจ้ะลูก มาทางนี้เลยนะจ๊ะ เอามาเลยจ้ะ
ที่ใหญ่ที่สุด
แล้วเราจะกล่าวบูชาถวายพร้อมๆกันเลยนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังพันเต พระไตรปิฎก สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิพระไตรปิฎกสัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากังทีครตัง หิตายะ สุขายะสาธุ จ้ะถวายด้านนี้ได้เลย ถวายเดี๋ยวเราได้รับพรกัน
ทั้งหมดเลย
จ้ะยกขึ้นต่อเทินขึ้นซ้อนเดี๋ยวได้รับพรพร้อมๆกันเนาะคุณโยมเนาะ
อย่างนี้สามตัวเลย5 4 4แค่นั้น
เอาเข้าไปประเคนเลยละเข้าไปประเคนเลย
สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระคังบันทามิสัพพโส สัพเพธัมมาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระคังบันทามิสัพพโส สาธุสาธุสาธุ ก็ขอให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองไม่ฝืดไม่เคืองไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใคร ให้เป็นเศรษฐีในเมืองไทยกันเลยนะจ๊ะ สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะคังพันธามิสัพพโส จะเจริญรุ่งเรืองนะลูกนะให้ปัญญาดีจ้ะปัญญาเฉียบแหลมเจริญงอกงามดี
สังฆทานเข้ามาข้างในเลยเด้อ
ก็เรียนเชิญเชื้อเชิญเลยนะจ๊ะคุณโยมจ๋าคุณโยมจ๋าคุณโยมที่อยู่ด้านล่างจ้ะ
มานั่งข้างใน
เรียนเชิญเลยนะจ๊ะปิดทองแล้วขึ้นมาชั้นสองของพระอุโบสถเราจ้ะ
เอามาสังฆทาน
มากราบขอพรต่อองค์พระ
สังฆทานนั่งเลย
ปฏิมากรพระประธานในโบสถ์
เนี่ย
เรียนเชิญเลยนะจ๊ะคุณโยมจ๋า เราตั้งใจปรารถนาสิ่งใดเราก็มาขอพรกันเข้าไว้ แล้วเราก็มาบูชาพระธรรมวินัยพระไตรปิฎกจ้ะ เป็นการหยิบยกเป็นการเปรียบเทียบเอาบุญเอาปัญญาบารมีขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเอามาใส่เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมให้เรานั้น
ยกสังฆทานขึ้น
ได้มีปัญญาบารมีเกิดขึ้นเราจะได้ทำมาหากินได้ง่ายได้เจริญรุ่งเรืองเพราะเราใช้ปัญญา
นะโม ว่า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ในทางที่ถูกที่ควรในทางที่สุจริต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัม
เรียนเชิญเลยนะจ๊ะคุณโยม